เจ้าพี่ชาละวันท้าสู้กับเจ้าพี่กุมพินวันมะรืนอย่างนั้นหรือ ถึงขั้นนี้แล้วยังคิดว่าจะชนะอีกหรือ
ข้ามีนางตะเภาทองเป็นเหยื่อล่อ ไอ้โง่อย่างมันยังไงก็ต้องมา
แต่เช่นนี้มันไม่สมศักดิ์ศรี
หมายความว่าอย่างไร
ตอนนี้เจ้าพี่กุมพินเหนือกว่าเจ้าพี่ชาละวันมากนัก ไม่นับว่ามีลูกแก้ววิเศษอยู่ในมืออีก ต่อให้ชนะ ก็ไม่น่าภูมิใจ เหตุใดเราไม่ส่งไกรทองไปสู้แทนล่ะ
ถึงมันจะโดนเสน่ห์อยู่ แต่มันก็ยังพอมีสติ ข้าไม่ไว้ใจมัน
เช่นนั้น วันพรุ่งเรามาพิสูจน์กัน ว่าไกรทองไว้ใจได้หรือไม่
ให้ข้าทำร้ายพวกนางทำไม นางทำอะไรผิด
ไม่ผิด แต่ข้าอยากให้เจ้าตีจะทำไม หรือว่าเจ้าอาลัยอาวรณ์พวกนางหรือ
รังแกกันเกินไปแล้ว พวกข้าไม่ผิด จะตบตีตามใจชอบ เจ้ากับพี่เจ้ามันก็เลวพอกัน
ว่าอย่างไรไกรทอง เจ้าหมดรักข้าแล้วก็ว่ามา ให้มันรู้ไป ว่าคำว่ารักจากปากของเจ้าเนี่ยมันเชื่อไม่ได้
ถ้าเจ้าอยากตีข้านัก ก็เข้ามาตีเองเลยสิเลื่อมรายวันข้าพร้อม
พี่ถึงกับตีแม่ตะเภาทองเลยหรือ มนต์เสน่ห์มันทำให้พี่หมดสิ้นความเป็นชายไปแล้วหรืออย่างไร ถึงได้ตบตีผู้หญิงเช่นนี้ แม้แต่ผู้หญิงที่พี่รักด้วย
ข้าขอโทษ แต่ถ้าเรื่องรายวันต้องการ ข้าก็ต้องทำ
คุณบ้าไอ้แล้วบ้า
ดี <laughs> ข้าไม่คิดเลย ว่าไอ้ไก่ทองมันจะเชื่องขนาดนี้ มนต์ของข้าได้ผลดีกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก
ข้าบอกเจ้าพี่แล้วจะไปสู้เองให้เสียเกียรติทำไม ให้พวกมันฆ่ากันเองนั่นแหละดีที่สุด
นี่เจ้าไม่อะไรชาละวันแล้วหรือ
หมดประโยชน์แล้วข้าจะต้องการทำไม และที่สำคัญไกรทองดีกับข้ามากกว่าเจ้าพี่ชาละวันเสียอีก
ไอ้ชาละวันมันแพ้ไก่ทองตั้งหลายครั้ง ครั้งนี้ก็คงไม่ต่าง ไว้ไอ้ชาละวันมันตายเมื่อไหร่ ข้าจะกินดีของมันดู ดูสิว่ารสชาติจะสู้ของนักกาได้หรือเปล่า <laughs>
อย่าร้องเลยนะพี่ เสียใจให้คนแบบนั้นไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
คงเป็นเพราะพี่ไกรทองโดนมนต์เสน่ห์ ถ้าไม่อย่างนั้น คงไม่ทำร้ายพวกเราเช่นนี้
โดนมนต์เราต้องสิ้นความเป็นคนด้วยหรือ ถ้าเลื่อมรายวันสั่งให้ฆ่าตัวตาย ก็ต้องทำอย่างนั้นหรือ คนแบบนี้ไม่เหลือความดีอะไรแล้ว พี่ก็อย่าเสียใจเลยนะ
แต่พี่ก็ยังเชื่อ ว่าสักวัน พี่ไกรทองจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เจ้าจะมาหาเรื่องอะไรแต่เช้า
เปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ข้าจะพาพวกเจ้าไปดูการต่อสู้
ใครต่อสู้กับใครหรือ
ไกรทอง เจ้าปลอดภัยดีข้าไม่แปลกใจ แต่ที่แปลก คือทำไมเจ้าไม่ต่อสู้กับกุมพินเพื่อช่วยแม่ตะเภาแก้วกับแม่ตะเภาทอง
อย่าว่าแต่สู้เลยสภาพไกรทองตอนนี้ทำได้แค่ตามชายผ้าถุงเลื่อมรายวันก็เท่านั้นแหละเชื่องยิ่งกว่าหมาเสียอีก
เลื่อมรายวันทำเสน่ห์ใส่พี่ไกรทอง จนต้องยอมทำตามคำสั่งทุกอย่าง และตอนนี้ ก็ใช้พี่ไกรทองเพื่อสู้กับเจ้า
มิน่าล่ะ พี่ชายเจ้ากลัวข้าขนาดนั้นเชียวหรือเลื่อมรายวัน
ไอ้ชาละวัน
เจ้าพี่ชาละวันจงใจพูดเพื่อยั่วยุเจ้าพี่อย่าให้ความสำราญที่เราตั้งใจไว้ต้องสูญเปล่า
ได้ แค่ยืดเวลาชีวิตให้มันอีกนิด
เจ้าตกต่ำไปมากนะเลื่อมรายวัน ที่ผ่านมา แม้เจ้าจะทำผิดไม่น้อย แต่พี่ก็ประเมินเจ้า เหนือกว่ากุมพินมาโดยตลอด พี่ไม่คิดเลย ว่าจะไม่ต่างกัน
ข้าแค่อยู่ข้างผู้ชนะก็เท่านั้น ขออภัยด้วยเจ้าค่ะเจ้าพี่ที่ทำให้เจ้าพี่ประเมินค่าผิดไป
ข้าเองก็ไม่อยากสู้กับเจ้าหรอกชาละวัน แต่เมื่อมันเป็นความต้องการของเลื่อมรายวัน เจ้าก็ต้องตาย
เจ้าเจ้าค่ะแม่เจ้าแม่เจ้าเจ้าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างเจ้าพี่ต่อสู้ไปถึงไหนแล้วแล้วทำไมเจ้าถึงกลับมาเร็วนักล่ะ
เบายังไม่ทันได้ไปดูเลยเจ้าค่ะ
แล้วทำไมเจ้าไม่ไป ข้าสาบานไว้ว่าจะไม่ไปเหยียบเมืองมนุษย์อีกเลยให้เจ้าไปแทนแต่เจ้ากลับไม่ไปเสียอย่างนั้น
เบาขอประทานโทษด้วยนะเจ้าค่ะ เบากำลังจะไป แต่ไปเจอพวกของแม่เจ้าเลื่อมรายวันก่อนเจ้าค่ะ พวกมัน ได้ฝากสารมาให้แม่เจ้าด้วยเจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะ
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง